เคยนั่งอ่านหนังสือดูซีรีส์หรือนั่งทำงานบนเตียงแล้วปวดหลังไหมครับเพื่อนๆแฟมเจอตัวช่วยที่แก้ปัญหาเพื่อนๆได้จริงๆ ทั้งเย็นทั้งสบายเลยนะครับ ตัวนี้เลยครับ Sitwell จาก chowa เซ็ตหมอนอ่านหนังสือที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์โดยเฉพาะ สบายจนเผลอยิ้มออกมาเวลาใช้งานเลยนะครับเพื่อนๆดีไซน์การออกแบบนะครับแฟมชอบดีไซน์ของ Sitwell เซตนี้มากๆ ดูมินิมอลเรียบหรู วางตรงไหนของห้องก็ดูเข้ากันหมดเลยนะครับ ขนาดพอดีไม่ใหญ่เกินไป ใช้ได้ทั้งบนเตียง โซฟาหรือพื้นเลยครับเพื่อนๆ แถมยังได้รองรับจาก CertiPUR US และ OEKO-TEX ปลอดภัยไม่มีสารอันตรายต่อผิวและสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อนๆเรามาดูจุดเด่นของเขากันบ้างนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะ ตัวนี้จะรองรับแขนดีมากนะครับ ลดความเมื่อยล้าเวลาอ่านหนังสือหรือว่าทำงานนานๆ ต่อมานะครับจะแก้ปวดหลังได้ เพราะตัวหมอนเนี่ยโค้งตามแนวกระดูกสันหลังเลยนะครับ มีช่องเก็บรอบหมอนให้ด้วยไม่ว่าจะเป็นที่เก็บมือถือรีโมทขวดน้ำ ทั้งหมดที่แฟมพูดไปเนี่ยรวมอยู่ในเซ็ต Sitwell เซตนี้เซตเดียวเลยนะครับเพื่อนๆแล้วจุดที่แฟมอยากให้เพื่อนๆโฟกัสนะครับ ดูช็อตก่อนใช้แล้วก็หลังใช้ Sitwell เนี่ยจะเห็นชัดมากๆ อย่างตรงนี้เนี่ยนะครับหลังจะตรงขึ้น แรงกดที่บ่าแล้วก็คอเนี่ยจะลดลง นั่งนานๆไปเนี่ยจะไม่เมื่อยนะครับ มีช่องเก็บของหลายจุดใช้งานง่ายสุดๆ และด้านหน้าเนี่ยจะใหญ่มากๆ วางแล็ปท็อปหรือว่า iPad ได้ด้วยปลอกหมอนสัมผัสเย็น ระบายอากาศดีมาก ไม่ร้อนเลยนะครับ หลังใช้ Sitwell มาสักพักเนี่ยแฟมรู้เลยว่านั่งได้นานขึ้นไม่ปวดหลัง โฟมคืนตัวไวไม่ยุบง่ายๆ ช่องเก็บของจัดระเบียบได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้บอกตรงๆเลยเพราะว่าใช้งานทุกวันจริงๆ จะเล่นเกมอ่านหนังสือดูซีรีส์ทำงานใช้งานได้หมด ที่สำคัญคือมันเบามากๆเพื่อนๆ จะย้ายไปที่โซฟาหรือจะย้ายมาที่เตียงก็ได้ อยู่ที่ความเหมาะสมที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับ ต่อมาคือการจัดส่งแล้วก็การรับประกันของทางแบรนด์นะครับเพื่อนๆ ส่งฟรีทั่วประเทศผ่านระบบ EMS นะครับกทม 3-4 วัน ต่างจังหวัด 4-6 วัน รับประกันสินค้า 1 ปีเต็มๆ รับประกันความพอใจ 7 วันเต็ม ไม่พอใจคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอ่านหนังสือทำงานหรือดูซีรีส์บนเตียงเหมือนแฟม ต้องลอง Sitwell จาก chowa เลยครับ สบายขึ้นจริงหลังไม่ปวด และเปลี่ยนเวลานั่งให้ดีขึ้นแน่นอน